ปาเกียวทำได้เราก็ทำได้ งานนี้เอาจริง เสี่ยหุย ลั่นศรีสะเกษพร้อมลุย มวยสมัครเล่น โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการกำปั้นไทยทันที เมื่อเสี่ยหุย ชุรชาติ พิชิต วุฒินันท์ เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่น ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นไปได้ ที่เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น จะเบนเข็มไปชกในมวยสากลสมัครเล่น ในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยในงานแถลงข่าวศึก เอ็น เค แอล Boxing มุ่งบัลลังก์โลกที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกสองสมัย ขวัญใจชาวไทย จะขึ้นชกอุ่นเครื่องกับสุกเกษม ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง อดีตรองแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ในพิกัด หนึ่งหนึ่งแปด ปอนด์ กำหนด หก ยก วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ซึ่งหลังการชกไฟต์ดังกล่าว ทางนครหลวงโปรโมชั่น ก็มีแผนที่จะผลักดันกำปั้นชาวไทยวัย สามสิบหก ปี ขึ้นชกในแบบมวยสากลสมัครเล่น ตอนนี้ผมอยากให้ศรีสะเกษที่เป็นนักชกระดับตำนานของไทย สร้างชื่อให้กับประเทศอีกครั้ง ด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก เหมือนที่แมนนี่ปาเกียว ตำนานมวยฟิลิปปินส์ต้องการคว้าเหรียญทองให้ประเทศของเขาเช่นกัน ทางปาเกียวต้องการสร้างชื่อให้กับฟิลิปปินส์ด้วยการแข่งขันมวยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ด้วยวัย สี่สิบห้า ปี ซึ่งประเทศเราก็มีศรีสะเกษเป็นฮีโร่ และเจ้าแหลมของเราก็มีอายุเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้น เขาก็สามารถชกได้เช่นกัน อยากให้เขาได้ลองดูบ้าง ถ้าปาเกียวทำได้ เราก็ทำได้ เสี่ยหุยได้กล่าวไว้ สำหรับการแข่งขันชกมวยสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิก ได้รับการเปลี่ยนกฎจากสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติ หรือ ไอ บี เอ อนุญาตให้นักชกอาชีพเข้าร่วม และยกเลิกกฎนักมวยชายต้องสวมเฮดการ์ดระหว่างการชก ซึ่งประเด็นของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ต้องรอความชัดเจนเกี่ยวกับโอกาสนี้อีกครั้ง ถือได้ว่างานนี้เสี่ยหุยเอาจริงเลยค่ะ ลั่นศรีสะเกษพร้อมลุยมวยสมัครเล่นโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ใครมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี สำบายดีเด้อ